สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูบอสอีกเช่นเคยนะครับ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องพระพุทธศาสนาในฐานะที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยครับเด็กๆ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลแผ่ไปให้ไกลสาร ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานกันทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ขอเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เทอญ สวัสดีครับเด็กๆ พระพุทธศาสนาในฐานะที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ พระพุทธศาสนาถือว่าอยู่คู่กับสังคมไทยมาช้านาน นะครับ พระพุทธศาสนานะครับมีต้นกำเนิดมาจากประเทศอินเดียและเนปาลนะครับ และคนไทยส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ และศาสนาพุทธยังเป็นศาสนาประจำประเทศไทยด้วยนั่นเองนะครับนักเรียน เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ถึงในเรื่องของเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจว่าเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยครับ พระพุทธศาสนานะครับในฐานะที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ เดี๋ยวเรามารู้ความหมายของคำว่าที่ยึดเหนี่ยวจิตใจกันก่อนเลยนะครับ ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจหมายถึงอะไรก็ตามอาจจะเป็นบุคคล ความเชื่อ หรือสิ่งของ หรืออะไรก็ได้ที่จิตใจของเรายึดมั่น เช่น พ่อแม่ ครูอาจารย์ ครอบครัว หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือ ในยามที่เราเกิดความทุกข์ใจ เกิดเหตุการณ์อันตรายต่างๆ หรือสิ้นหวัง เจออุปสรรคปัญหาที่มองไม่เห็นหนทางออก เราก็สามารถนำสิ่งที่เรายึดมั่นมาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเราได้นั่นเองครับ เดี๋ยวต่อไปนี้คุณครูจะยกตัวอย่างนะครับ สถานการณ์ที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับนักเรียน เช่นนะครับ เมื่อเราเดินเข้าไปในถ้ำลึก สักพักได้ยินเสียงเสือร้องนะครับ ต่อไปนี้อีกไม่กี่วินาทีข้างหน้า เราก็ไม่รู้ว่าจะพบกับสิ่งอันตรายอะไรเกิดขึ้นนะครับทำให้เราเกิดความกลัว และเราต้องมองหาหรือนึกถึงสิ่งที่เป็นยึดเหนี่ยวจิตใจอ่าเราอาจจะมี ศาสนามาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ หรือเราอาจจะ มีพ่อแม่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ เมื่อเราเกิดภัยอันตรายเกิดขึ้น เราก็จะนึกถึงสิ่งที่เรายึดเหนี่ยวเป็นจิตใจ นั่นแหละครับ คือสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเรา พระพุทธศาสนานะครับในฐานะที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ พระพุทธศาสนาเนี่ยถือว่ามีบทบาทสำคัญในการดำรงชีวิตของคนไทยเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะดำรงชีวิตในชีวิตประจำวันอย่างแรกเลยนะครับ ต้องมีสติครับ สตินะครับจะเหนี่ยวจิตใจให้อยู่กับความจริงครับ ส่วนความเชื่อนะครับจะเหนี่ยวจิตใจให้อยู่กับอุดมคติ อุดมคติก็คือความนึกคิดที่ถือเป็นมาตรฐานแห่งความดี ความงาม ที่มนุษย์ยึดเป็นเป้าหมายแห่งชีวิตนะครับ อย่างเช่น เมื่อนักเรียนตื่นนอนขึ้นมานะครับ ก็รู้จักเก็บที่นอน กวาดบ้านนะครับ อาบน้ำแต่งตัวนะครับ แล้วก็อย่างเช่นคุณครูมีการบ้านให้ทำนะครับ นักเรียนก็รู้จักมีเป้าหมายที่จะทำงานนั้นให้มันสำเร็จ แล้วก็พร้อมที่จะส่งในเวลาที่คุณครูกำหนดนั่นเองครับ และความดีนะครับที่นักเรียนสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ที่เราได้นำพระพุทธศาสนาเนี่ยมาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วนะครับ เราก็จะนึกถึงคำสอนของพระพุทธศาสนา ซึ่งพระพุทธเจ้านะครับ เน้นสั่งสอนให้คนเราทุกคนเนี่ยเป็นคนดี รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกัน มีความมีเมตตากรุณาต่อกัน ไม่เบียดเบียนกันนะครับ อย่างเช่นเมื่อเราดำเนินชีวิตในปัจจุบัน เราอยู่กับผู้คนมากมายนะครับ เราก็ต้องนึกถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนนะครับ อ่า ไม่พูดคำหยาบ ช่วยเหลือพ่อแม่ทำงานบ้าน ช่วยเหลือคุณครูถือของนะครับ ไม่โกหกนะครับ ไม่ลักทรัพย์นะครับ ไม่ทำร้ายสัตว์นะครับ แล้วก็รู้จักหน้าที่ของตนเอง นี่อย่างนี้เป็นต้นนะครับ และนี่แหละครับนักเรียน พระพุทธศาสนาถือว่ามีความสำคัญในการดำรงชีวิตประจำวันของเรามากกันเลยแหละครับนักเรียน สามารถนำคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามายึดถือปฏิบัติเพื่ออยู่ร่วมกับสังคมอย่างมีความสุขนั่นเองครับ ซึ่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ได้มีหลักธรรมคำสอนนะครับ อีกมากมายเลย เดี๋ยวเราจะเรียนในชั่วโมงต่อไปนะครับ แล้วก็จะมีหลักธรรมคำสอนอื่นๆ ที่เราสามารถนำมาเป็นที่พึ่งที่ระลึก และเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจอีกมากมายกันเลยครับ การที่เรามีพระพุทธศาสนาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ก็สามารถทำให้คนไทยนะครับ มีความรู้สึกรักสมัครสมานสามัคคีต่อกันนะครับ คนไทยนะครับจึงอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุขนั่นเองครับ เอาละครับเด็กๆ เรามาทำใบงานเรื่องพระพุทธศาสนาในฐานะที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจกันเลยครับ คำชี้แจงนะครับ ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้องครับ มาในรูปแบบแผนผังความคิดนะครับ อ่า โจทย์เขาถามมาว่า ความดีที่นักเรียนสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เนี่ยมีอะไรบ้างครับ อย่างคุณครูนะครับ คุณครูจะยกตัวอย่าง การที่เราไม่พูดคำหยาบนะครับ ในชีวิตของคนเรานะครับ สามารถพูดแต่สิ่งดีๆได้นะครับ ละเว้นการพูดคำหยาบนะครับ นักเรียน เพราะการพูดคำหยาบเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยนะครับ อ่า ส่วนกรอบที่เหลือนะครับ ก็ให้นักเรียนเนี่ยตอบคำถามมาเป็นคำตอบของนักเรียนเองนะครับ ซึ่งนักเรียนทำในใบงานที่คุณครูแจกให้เลยนะครับ เอาละครับเด็กๆ วันนี้คุณครูได้นำข้อคิดสติเตือนใจมาให้นักเรียนอ่านไปพร้อมๆกันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยครับ ตื่นเช้ามาจงคิดสิ่งน่าคิด เพราะชีวิตทั้งวันจะสดใส คิดดีปุ๊บเรื่องดีๆเข้ามาไว คิดดีได้ชีวีจะดีเอง นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหาสิ่งที่เราได้เรียนมาด้วยนะครับ และนำหลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะครับ แล้วเจอกันในชั่วโมงต่อไปนะครับเด็กๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ Goodbye see you later.